ก็สวัสดีครับผมบอกครับผมก็บอมครับช่วงนี้สารศาสตร์ตัวก็ต้องมาครับผม ก็ <coughs> เพิ่งเลิกงานครับ เมื่อยหลายมื้อนี้ <laughs> หน้าแดงหมดตากแดด ก็มื้อนี้จะมา เป็นไอดีไก่บอกบาทครับจะมาเปิด ตำราอีปิก 900สักเทื่อสองเทื่อครับกับบ่ฮู้ว่าจะท่องพ่อบ่ เป็นไอดีไก่ดอกบาสองบูนนะครับ <coughs> ไอดีนี่ผมเป็นไอดีไก่บอก ดอกบาสองบูด กระโตสิประมาณนี้ครับตอนนี้คร่าวๆนะประมาณนี้ครับกับบ่ทันมีหยังหลายนะ เพราะเป็นไอดีไก่ผมก็บ่ได้เปิดตามล่าเองเลย ก็มาเบิ่งกันเลยผมว่า จะได้900จักเทื่อ ก็ได้ซองจดหมาย ก็มีหลายท่องนะเดี๋ยวผมกดรับเบิดเลยครับ กดรับเทื่อเดียวเลย 2,000 2,600 2,800 อันนี้ก็สิเป็น มีทั้งหมด 2,800 ครับ998 998น่าจะได้900อยู่3เทื่อครับ ก็เดี๋ยวจะมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะได้บ่ <laughs> ก็เป็นไอดีไก่ดอกบาถ้าได้ตัวหนึ่งก็คือพ่อนะครับ คือพ่อบ่ได้สิบ่ได้ตามล่าต่อนะ หรือบ่กับเบิ่งกันอีกทีหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวขอเปิดดอกบาครับดอกบาก่อน ใส่สูตรเก่าแล้วผม ใส่สูตรเก่าละ ก็บ่แม่นสูตรมันหยังดอกเป็นความพอใจของผม เป็นความไอ้ ปลื้มปิติยินดี เสื่อมใจ สีหน้าสีตาก็สิเปลี่ยนไปแน่นะครับ เฮ็ดงาน หน้าแดงหน้าดำเบิด900แรกแตกกับพ่อเลยนะ ดอกบาบ่ได้บ่ได้บ่ได้ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับผม900แรก แพทนี่บ่ดอก กองหน้านี่อ่ะ ขอเป็นกองหลังมากองหลังผม900แรก เดี๋ยวผมขอกดไอ้สูตรของผมจักหน่อยนะ บ่แม่นสูตรดอกเป็นสเต็ปผม อีเวนต์ก็บ่ทันเก็บเด่นอีเวนต์ทองก็เหลืออยู่ประมาณ อีเวนต์2อีเวนต์นี่แหละ บ่ทันเก็บอยู่ ตัวใดก็ได้นะ ตัวใดก็ได้นะนี่ โอ้โหมันหมดเลย แต่ว่า ประเภทเท้าซ้ายเท้าขวานี่คือบ่ได้เรื่องปานใด ไปเบิ่งเลยครับผม900แรก900แรก900แรก ไป แตกแล้วพอเลย เขียวเขียว เปลี่ยนสี ค่อยเปลี่ยนสีกัน เปลี่ยนสีเลยๆสีม่วง โอ้โห ให้ไหล อย่างว่า เอาใหม่เอามาขายคลิปกับเบิ่งส่งในตัวเดียวพร้อมนะ เหลือ1,998ได้อีก2รอบ อีก900เทื่อนึงเราจะไปใส่สูตรครับ ไป900ที่2เขียวเขียว เขียวอีกแล้ว เปลี่ยนสีเนี่ย เปลี่ยนสีเหล่ๆมาแต่ไกลเลยบาดเอียงเนาะ โอ้ เบิดละ900 1,800อ่ะ ตอนนี้บ่อยากได้2แล้วอยากได้1ขอแค่ตัวหนึ่งก่อน เหลือ900เที่ยหนึ่ง เดี๋ยวเปิดดอกบาร์ก่อน ผิดสูตรบ่ บ่แม่นสูตรเด้อบ่แม่นสูตรที่เฮ็ดความสบายใจซื่อ โมโหแล้วเริ่มโมโหแล้ว โอ้ 3,000 กว่า เสียดายทองเก็บมาตั้งโดน ทองเก็บมาโซสิได้ เนี่ยมึงไปเบิดอะซุ่มนี่ จังได๋เนาะ เอานี่ไปเบิดแล้ว เดี๋ยวของเราไปเบิดล่ะออก2ตัวเดี๋ยวพอ2ตัวเลย ออก2ตัวนี่โคตรคุ้มเลยนะผมว่า ผมมาแบบมันโคตรคุ้มเลยล่ะ ถ้าบ่ได้ก็คือสิโอ้เก็บทองต่อดอกส่ง ไป900สุดท้าย ไป ขอตัวหนึ่ง โอ้โห มาแล้ว2บ่อยากได้2นะ แต่เอามาตัวเดียว อู้แม่งทองเกือบเบิด เดี๋ยวตัวเดียวโอ้ได้แบ็กซ้าย อิหยังวะ บนตัวท็อปพร้อมนะ แล้วกับ พอได้อยู่ ก็เดี๋ยวสิผมสิไปเปิด ID ไก่ที่ว่าผมเก็บทองไว้ก็ประมาณทองประมาณ ซ้ำๆกันเนี่ยแต่ว่าสิเปิดลอง900จักเทื่อพอล่ะบ่ได้ก็พอบ่อยากเปิดหลาย มันสิไหลนะครับ เดี๋ยวก็ไปลองเบิ่ง ID อีก ID หนึ่งครับผม ก็ ID ไก่ที่ว่าผมมาเก็บทองไว้นะครับ ID ไก่เก็บทองโตก็บ่มีหรอกครับโตก็ ประมาณนี้แหละ บ่มีโตบ่มีหยังดอกหลาย ก็คร่าวๆประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเบิ่งสิลอง900จักเทื่อครับ หรือ2เทื่อ ก็ว่ากดรับเดี๋ยวกดรับก่อนครับ 2,000 2,000 2,700 2,900โอ้มี2,900อีกเหรอ <coughs> มี2,900 2,900 สเต็ปเก่าครับเดี๋ยวขอดอกบาร์ก่อน ขอตัวหนึ่งนะ ต้องมาต่อยดีที่สอง แพ็กมันหล่อตาหล่อใจ แพ็กมันอยากโดนว่ะแพ็กนี่ มันหล่อตาหล่อใจแหง900แรกแต่พอเลยนะ ไปต่อเก็บทองไว้ดีกว่า ทีนี้ส่งคือไอดีนี่ส่งคือ ไปเลย900แรก900แรก ไป พอเลย เขียวอีกแล้วเขียวอีกแล้ว เก็บมาตั้งดน เปลี่ยนสีเนี่ย เปลี่ยนสี เรียบร้อย พ่อผมเอาไปต่อเด้อ ไปตัวเก่าอีก ตัวได้เก่าละพ่อละผมไปต่อไปดิน นี่สิไปอีกบ่ บ่ได้ตัวที่มักนะ ได้ตัวตุกกากๆมาให้เว้ย ขอจักเทื่อนะ ขอจักเทื่อ สายฟรีมันต้องเอาแล้ว แตกอีกสองเทื่อติด เรียบร้อย พอ ผมพอนะครับ บ่ไปต่อแล้ว สองเทื่อติด ไอดีนี้ผมบ่ไปต่อแล้ว เก็บทองยาวครับ ลุ้นยาวๆ ลุ้นยาวๆ นี่แหละตัวที่ต้องการ นี่แหละตัวที่ต้องการ สุดและสุดจัด มักแล้ว มักแล้ว สองเทื่อติด บู๊ย สวย เบิ่งทีมจักหน่อยก่อน อยากเบิ่งทีมจักหน่อยก่อน อิหยังล่ะ โอ้ เน็ตก็บ่ดี เอาแทนโซเลสดีกว่า ประมาณนี้ ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าคุ้ม คุ้ม <laughs> เป็นไปตามคาด ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม ฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็เดี๋ยวเบิ่งติดตามอีกคลิปต่อไปครับผม ก็สิมีตัวท็อปใหม่เปิดบ่ ก็สิคือสิเก็บทองอีกครับ แต่ตอนนี้บูมแล้ว ฟูแล้ว ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม โอ้ มาน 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 รอบนี้ มาน มาน